เพิ่มคำอธิบายหน้าโปรไฟล์ Line เหมือนกับหน้าโปรไฟล์ Facebook ทำได้ง่ายๆ มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้ก็จะมาสอนทุกๆท่านเพิ่มคำอธิบายใน Line ของเรานะ อย่างตัวนี้นะน่าจะขอยกตัวอย่างใน Facebook ขออนุญาตนะคะ อ่าเดี๋ยว ใน Facebook นะเห็นไหมใน Facebook คำอธิบายของเราจะอยู่แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการเพิ่มใน Line เนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้เรากดออก อันดับแรกเข้าไปที่ Line ค่ะ จากนั้นแตะไปที่รูปโปรไฟล์ Line ของเรา กดไปเลย พอเรากดเข้ามานะท่านผู้ชม ให้เรากดไปที่ฟันเฟืองมุมบนขวามือ ไปที่ฟันเฟืองมุมบนขวามือ เราจะเห็นคำว่าสถานะ เราจะเห็นคำว่าสถานะ ให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นก็ใส่คำอธิบายของตนเองไปเลยค่ะ อย่างของน้ำก็พยายาม อันนี้ก็ใส่ไปเนาะ ทีนี้ถ้าเพิ่มเรียบร้อยแล้ว เรามาดูด้านล่างค่ะ จะเป็นคำว่าแชร์ไปยังสตอรี่ อันนี้ก็หมายถึงว่าถ้าเราอัปโหลดคำอธิบายของเราเนี่ย ก็จะไปโชว์ในหน้าสตอรี่ ในสตอรี่ของ Line นะคะ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ถ้าใครต้องการก็กดติ๊กถูก แต่ถ้าไม่ต้องการก็กดปิด ไม่ต้องติ๊ก ถ้าเรียบร้อยแล้วกดบันทึกได้เลย จากนั้นก็กดออก นี่นะคะ คำอธิบายของเราก็จะมาโชว์หน้าโปรไฟล์ Line แบบนี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ